กิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลขตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกส่วนต่างๆในร่างกายของตนเองได้ สอง นักเรียนสามารถนับจำนวนส่วนต่างๆของร่างกายตัวเองได้ สาม นักเรียนสามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ได้ และ สี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม กิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลขนั้นมีการตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ ดังนี้ นักเรียนสามารถสร้างตัวเลขอะไรได้บ้าง นักเรียนใช้อุปกรณ์ใดบ้างในการสร้างตัวเลข นักเรียนแต่ละกลุ่มสร้างตัวเลขได้เหมือนกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนใช้วิธีการใดบ้างในการสร้างตัวเลข นักเรียนพบเจอตัวเลขต่างๆที่ใดได้บ้าง และนักเรียนคิดว่าตัวเลขมีประโยชน์อย่างไรกับตัวนักเรียนเอง
ต่อไป ใช้ใบไม้ มาทำเป็นเลขสิบเอ็ด ต่อไป เอาน้ำมันมาตั้ง
การปฏิบัติการสืบเสาะ หนึ่ง นักเรียนวาดภาพส่วนต่างๆของร่างกายตนเอง ลงในแบบบันทึกของตนเอง จากนั้นระบุตัวเลขลงในส่วนต่างๆของร่างกาย สอง นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอการบันทึกตัวเลขในร่างกาย สาม ครูถามคำถามดังนี้ ในร่างกายของนักเรียนมีอวัยวะใดบ้าง อวัยวะแต่ละส่วนมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ อวัยวะในร่างกายของนักเรียนและของเพื่อนเหมือนกันหรือไม่อย่างไร อวัยวะแต่ละส่วนของนักเรียนและเพื่อนมีจำนวนเท่ากันหรือไม่อย่างไร และนักเรียนบอกจำนวนอวัยวะต่างๆได้ด้วยวิธีการใดบ้าง สี่ นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชั้นเรียนเกี่ยวกับการนับจำนวนอวัยวะของร่างกาย จากนั้นเปรียบเทียบการนับจำนวนอวัยวะในร่างกายของตนเองและของเพื่อนผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ นักเรียนสามารถบอกส่วนต่างๆในร่างกายของตนเองได้ นักเรียนสามารถนับส่วนต่างๆในร่างกายได้ และนักเรียนสามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ได้ และกิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลข สามารถทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะดังนี้ ทักษะทางสังคม นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นได้ สอง ทักษะกระบวนการ นักเรียนมีทักษะการเชื่อมโยง เกิดทักษะการสื่อสาร และการสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ รวมถึงเกิดทักษะการคิดสร้างสรรค์ สาม ทักษะส่วนบุคคล นักเรียนเกิดการคิดสร้างสรรค์ มีการยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม และเคารพการตัดสินใจของผู้อื่น